มาแล้วจ้าน้องบีมพี่ได้มาแล้วรถคันใหม่ของพี่คันนี้พี่ซื้อเงินสดเลยนะเป็นไงเจ๋งใช่ไหมล่ะ
โห พี่ปีเตอร์ซื้อเงินสดเลยเหรอคะ แพงน่าดูเลยสิคะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกน้องบีมจิบจิบแค่นี้ขนหน้าแข้งพี่ไม่ร่วงหรอก
โอ้ยดีค่ะรวยๆแบบนี้บีมชอบ
ไป เราไปโชว์ความรวยกันดีกว่าจ้ะ
ไปค่ะเอาให้แฟนเก่าพี่มันหน้าหงายไปเลย
ป้าจุ๋มเอาน้ำพริกไหมจ๊ะ
เอามาด้วยก็ได้ลูก
จ้า นี่จ้ะทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะให้เยอะไม่เปลี่ยนเลยนะลูกหมู
ก็ป้าจุ๋มเป็นลูกค้าประจำร้านหนูนี่คะตามสบายเลยค่ะ
จ้า
ปีเตอร์
ไงลูกหมู เลิกกับฉันไปตั้งหลายเดือนแล้วยังขายข้าวแกงย่ำอยู่กับที่อีกเหรอ ไม่อายคนเขาหรือไง
ปีเตอร์ฉันจะอายทำไมฉันจะทำงานอะไรมันก็เรื่องของฉันไหม
อ้อเหรอ นี่ดูฉันนี่ ตั้งแต่เลิกกับเธอไปก็รวยเอารวยเอา
พี่ปีเตอร์คะคนนี้เหรอแฟนเก่าที่ชอบตามราวีพี่ไม่เลิก
ใช่จ้ะน้องบีมคนนี้แหละ
ปีเตอร์เราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วหยุดมาก่อกวนฉันสักทีเถอะ
อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยลูกหมูฉันไม่ได้จะมาก่อกวน ฉันก็แค่จะมาโชว์ให้เธอเห็นว่าตั้งแต่ที่ฉันไม่มีเธอ ฉันก็ได้เจอรักใหม่ นี่น้องบีม แฟนใหม่ฉัน ทั้งสวยกว่า ดูดีกว่าแล้วก็
เด็กกว่าใช่ไหมคะพี่ปีเตอร์ เวะยิกแก่
นี่หนู พวกหนูก็เลิกกันไปตั้งนานแล้ว ให้มันแล้วแล้วกันไปเถอะจ้ะ ฉันว่าแยกย้ายกันไปเติบโตเถอะนะ
นี่ป้า ป้าเป็นใคร แล้วมายุ่งอะไรด้วย
บีมว่าน่าจะเป็นแม่มันมั้งคะพี่ปีเตอร์ แก่ขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นพี่สาวมันหรอกค่ะ
หืม นั่นปากเหรอ ไร้มารยาท
เอ้าป้า ฉันพูดความจริงเราไม่ได้หรอจ๊ะ
นี่เธอ หยุดพูดจาดูถูกป้าเขาเดี๋ยวนี้ ป้าจุ๋มเขาเป็นรุ่นแม่เธอเลยนะ
แต่ไม่ใช่แม่ฉันไง จบไหมยายแฟนเก่า
เอ้ย นี่ลูกหมู ถ้าแม่เธอป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล เธอคานเข่าขอฉันพาไปได้นะ เพราะถ้ารอใช้รถข้าวแกงของเธอเข็นไป มันคงไม่ทันการ
จริงค่ะพี่ปีเตอร์ รถเข็นข้าวแกงมันจะไปแรงเท่ามอไซค์ได้ยังไง
เก็บความหวังดีของพวกเธอสองคนไปเถอะ ฉันไม่ต้องการ ปีเตอร์ นายจะไปไหนก็ไปไป
ฉันไปอยู่แล้ว เธอไม่ต้องไล่หรอก นี่ลูกหมู เธออยากสัมผัสรถฉันหน่อยไหม จะได้เป็นบุญกับชีวิตเธอไง
นั่นรถของนายเหรอ
ก็ใช่สิป้า ถามทำไม จะซื้อมาขับหรือไง
อย่าเลยนะป้า สังขารไม่ไหวแล้ว
พวกเธอที่บ้านมีกระจกไหม ถ้ามีหัดส่องดูบ้างนะ กระจกน่ะ มันไม่ได้มีไว้แค่ส่องหน้าอย่างเดียว แต่มันเอาไว้สะท้อน ความคิดแย่ๆ กับจิตใจต่ำๆของพวกเธอสองคนด้วย
พี่ปีเตอร์ป้านี่มันว่าเรา
หืมป้า ปากดีนะใช่ไหม ได้ หืมเอาไปกิน
หยุดแล้วคุณปีเตอร์ จะทำอะไรแม่ฉันอะ
คุณวัน แม่คุณวันเหรอครับ
ก็ใช่นะสิคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะคุณแม่
ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้มารังควานลูกหมู และยังโอ้อวดอีกว่ารถคันนี้เป็นของเขา หนูขายให้เขาเหรอลูก
เปล่านะคะคุณแม่ หนูไม่ได้ขาย เขาแค่มาขอเช่ารถหนูเฉยๆ
นะครับ นะครับคุณวัน ให้ผมเช่ารถวันหนึ่งนะครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ เงินที่คุณมีไม่พอราคาเช่าด้วยซ้ำ
สงสารผมเลยนะครับคุณวัน ผมต้องใช้รถขับไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัดจริงๆ นะครับคุณวัน เห็นใจผมเถอะนะครับ
ก็ได้ค่ะ แต่ฉันให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ
ครับ ครั้งเดียวก็ยังดีครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณวัน
นี่มันอะไรกันพี่ปีเตอร์ พี่เช่ารถมาหลอกบีมเหรอ พี่สร้างเรื่องโกหกว่าตัวเองร่ำรวยนี่นะ ทุเรศ
น้องบีมน้องบีมฟังพี่ก่อนนะคือพี่พี่แค่อยากให้น้องบีมภูมิใจในตัวพี่
ภูมิใจบ้านแกสิเฮ้ยเสียเวลาฉันจริงๆเลย หน้าแหกหมอไม่รับเย็บแล้วเนี่ย
น้องบีมพี่ขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษไปไป แท็กซี่แท็กซี่ คุณปีเตอร์คะขอกุญแจรถฉันคืนด้วยค่ะ
ครับครับคุณวัน นี่ครับ ผมขอโทษนะครับคุณวันครั้งหน้าผมจะ
ไม่มีครั้งหน้าแล้วค่ะ ฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรคุณอีกไม่ว่าจะยืมเงินหรือเช่ารถ
คุณวัน คุณวันจะทำแบบนี้กับผมเลยนะครับผมไม่มีที่พึ่งที่อื่นแล้ว
นี่ปีเตอร์ฉันจะสอนอะไรนายให้นะอย่าอายที่ต้องทำงานหาเงินงกงกแต่จงอายที่วันวันไม่คิดจะทำอะไรเลย ดีแต่คุยโวโอ้อวดคนอื่นเข้าไปทั่วแบบนี้เข้าใจไหม
รู้แล้วนะลูกหมู ไม่ต้องมาซ้ำเติมฉันหรอก
ถ้านายไม่มีธุระอะไรกับฉันแล้วก็ไปเถอะฉันต้องทำมาหากินต่อ
อ้าวไปสิ
เอาไปได้แล้วคุณปีเตอร์
ไปไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหไม่น่าโม้ไว้เยอะเลย โอ้ย
Good morning, sir. My name is Tong. My people call me ลุงต๋อง <laughs> I'm working at here and very happy.
แหมแหมลุง
อ่ะ
Speak English คล่องปือเชียวนะ ผมนี่ได้แค่ yes no okay thank you เอง
ถ้าอยากจะพูดคล่องกว่านี้ ก็อย่าอายที่จะพูดสิกีตาร์ พูดออกไปเลย จะผิดหรือถูก เราจะได้เรียนรู้ ลุงว่าฝึกเรื่อยๆ เดี๋ยวแกก็พูดคล่องเองแหละ
ดีไม่เอาอะครับลุง อาชีพอย่างพวกเราไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษหรอก สู้ผมเอาเวลาไปทำงานดีกว่า ไปแล้วครับลุง
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เด็กคนนี้นี่ เอ้ย รู้ไว้ไม่เสียเปล่าซะหน่อย เฮ้ย
วันนี้จะมีลูกค้ามาติดต่อดูบ้านที่โครงการใหญ่นะ ฉันไม่ขออะไรมาก ขอแค่พวกคุณขายให้ได้สักหลังเถอะ เพราะว่าไตรมาสนี้พวกคุณยังไม่มียอดเลย ถ้าพวกคุณทำยอดไม่ได้อีก พวกคุณคงต้องหางานใหม่ทำนะ ค่ะค่ะค่ะพวกเรารับทราบค่ะ
พวกเราจะพยายามนะครับ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าสนใจดูบ้านตัวอย่างไซส์ไหนก่อนดีคะ
Mm, sorry, can you speak English? I don't understand Thai language.
ลูกค้าต่างชาติเหรอเนี่ย เอาไงดีอะโยก ถ้าเราขายให้ลูกค้าคนนี้ไม่ได้ คุณลูกหมูหาคนมาทำแทนเราแน่
Excuse me?
โยกแกจบเอกภาษาอังกฤษมา แปลหน่อยสิว่าเขาพูดว่าอะไร
ฉันก็ฟังไม่ออก สมัยเรียนฉันหลับในคาบอย่างเดียว
เยโยก
So, would you take me to go inside? Otherwise, I'm gonna leave.
เอาไงดีอะโยก
ฉันก็ไม่รู้
เออคุณไอซ์คุณหยกครับ ให้ลุงช่วยพูดกับเขาให้ไหมครับ
ฮะ ลุง ถามจริง ลุงจะพูดกับเขารู้เรื่องเหรอ นี่ภาษาอังกฤษนะ
เออ ลุงก็พอพูดได้งูงูปลาปลาครับ ให้ลุงลองดูก่อนไหมครับ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวลุงทำลูกค้าผมหนีหมด คนขับรถอย่างลุง ไปรอที่รถไป อย่ามาเสนอหน้าทำเกินหน้าที่
ครับ ขอโทษครับ
What happened?
อ๋อ no no
Can you bring me to inside? If not, then I will leave now.
เขาบอกว่าอะไรไปไปนี่แหละไอ้
เขาจะไปแล้วเหรอ ปล่อยให้เขาไปไม่ได้นะ ไม่งั้นเราซวยแน่ยายโยก
I cannot wait.
Excuse me, sir.
What do you want?
Uh, I can take you inside the house.
Really?
Uh, which one do you want to see?
I would like to see the biggest and the most expensive ones.
Biggest and most expensive. อ๋อ this house, this house.
Great!
Okay. Uh, please follow me, sir.
Okay, okay.
เหลือเชื่อจริงๆ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน แบบนี้เราก็ไม่ได้ลูกค้าคนนี้แล้วสิโยก
ใครบอกแกลูกค้ายังเป็นของเรา ค่าคอมกับยอดขายมันต้องเป็นของเรา
หึ
And this house start ten million baht with full furniture and air condition every room.
Oh, cool. How many bedroom in this house?
Uh, this floor, uh, one bedroom and upstairs two bedroom.
Oh, can you bring me there?
Okay, okay. This way, this way.
มิสเตอร์แอล หึ ลูกค้าที่มาซื้อบ้านวันนี้เป็นชาวต่างชาติเหรอ
เออใช่ค่ะคุณลูกหมู
พวกเธอนี่เก่งกันจริงๆ พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
ครับ
หึ ว่าแต่ทำไมลูกค้าเรียกแทนพวกเธอว่าคุณลุงล่ะ
อะไรนะคะคุณลูกหมู
ก็นี่ไง มิสเตอร์แอลเขาเขียนขอบคุณไว้
คุณลูกหมูครับ
คะลุงต๋อง มีอะไรหรือเปล่าคะ
มิสเตอร์แอลฝากขอบคุณที่ดูแลตลอดการซื้อขายครับ
ฮะ นี่คุณลุงคุยกับมิสเตอร์แอลรู้เรื่องด้วยเหรอคะ
ครับ
Who sold this house?
It was me.
หืมคุณหยกคุณไอซ์พวกคุณนี่จริงๆเลยนะ ไม่ได้ขายเองแต่กลับมาสวมรอยคนอื่น ไร้ความสามารถขาดความรับผิดชอบ
คุณลูกหมูครับ
แล้วนี่พวกเธอยังจะมีหน้ามาเอาค่าคอมมิชชั่นอีกเหรอ
พวกเราอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบาย ค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดฉันจะยกให้คุณลุง ส่วนพวกเธอสองคนไปหางานที่อื่นทำก็แล้วกัน
คุณลูกหมู
ไม่เป็นไรนะครับคุณลูกหมู ลุงไม่ได้ต้องการเงินลุงแค่อยากช่วยเฉย
ไม่ได้หรอกค่ะลุงเงินส่วนนี้มันสมควรเป็นของลุงค่ะ เพราะมันมาจากความสามารถของลุงนะคะรับไว้เถอะค่ะ
ๆครับคุณลูกหมู ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ จำไว้นะ It doesn't matter who you are you can always learn and improve yourself.
อะไรอีกอะคะคุณลูกหมู
คุณลุงคะ คุณลุงช่วยบอกพวกเขาหน่อยสิคะว่าหนูพูดว่าอะไร
ครับ ไม่สำคัญว่าพวกคุณจะเป็นใคร คุณสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้เสมอ นั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณลูกหมูต้องการที่จะบอก
ตกงานยังไม่พอยังโชว์โง่อีกฉัน
โดนไล่ออกเพราะเรื่องแบบนี้ที่ใหม่ที่ไหนจะรับฉันละเนี่ย
เฮ้ยตอนเรียนน่าจะตั้งใจกว่านี้ไม่น่าหลับในห้องเรียนเลยฉันโอ๊ย
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 